สวัสดีค่ะกับช่อง Make MYDIEW วันนี้จะมา Reaction วง WayV เป็นการ comeback กับมินิอัลบั้มครั้งที่ สาม ของหนุ่มๆ แล้วกับเพลง Kick Back แค่ชื่อเพลงก็รู้สึกแบบมีความเป็นจักรวาลของ เอ็น ซี ที เธอ เอ็น ซี ที หนึ่งสองสี่ก็เคย comeback กับเพลง Kick It มาแล้ว และครั้งนี้ WayV กับเพลง Kick Back เธอและเดือนหน้าฉันมั่นใจเลยว่าน้องเด็กดรีมต้อง comeback ต่อแน่ๆ ชื่อเพลงจะมีความเป็น kick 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 เหมือนกันหรือเปล่า อันนี้ต้องมารอรุ้นการ comeback ครั้งนี้มันจะมีภาพ group shot ถึง สาม รูปแบบ จะบอกว่าเจอรูปแบบแรกไปก็คือแบบราชนิกูลมาก เธอเห็นแล้วกรี๊ดกราดคือสร้อยไข่มุกที่ใหญ่มาก แล้วทุกคนคือหน้าตาครบเครื่องในบงในแบบ มันดีมากมันหล่อมากหล่อหล่อครบทุกคนเลยเธอ เห็นครั้งแรกคือ อยากจะก้มกราบแบบความหล่อทุกคนเธอ เธอดูสิ ลูคัสเนี้ยพี่คุณเงี้ยน้องเต้นอย่างเงี้ยเธอวินวินเสี่ยวจิ้นอย่างอย่างเฮนรี่เธอดูเฮนรี่เธอโอ้ยคือรอบนี้มันดีงามมาก เดี๋ยวเรามาดู MV Comeback ของ WayV ดีกว่ากับเพลง Kick Back เรามาคิดกับหนุ่ม WayV ดีกว่าเธอมาดูดีกว่าค่ะ โอ้แค่เปิดมาคือดวงตาเปิดสู่โลกใบใหม่แล้วเธอ จังหวะมาก็คือโอ้น้องเต้นดีมากท่านี้ก็ดีมาก พ่อหนุ่มผมบ๊อบของฉันอย่างอย่างดีมาก คุณหล่ออ่ะ คุณเสี่ยวจิ้นหล่อมาก ผม ลูคัสงานดีอีกแล้ว ลูคัสหล่อมากอ่ะ หล่อมากโอ๊ย น้องเต้นดีมาก คิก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 บะ คิก โอ้ยดี คิกบะอืม โอ้โอ้โอ้เอฟเฟกต์นี้แอบเหมือนตอน เก้าสิบ Love เลยอ่ะ คิกคิกคิก โอ้ยเฮนรี่หล่อมาก จะบอกว่าลูคัสเนี่ย หน้าตาหนูคือแบบทำแน่ใจละลายมากยังอยากหล่ออ่ะ น้องเต้นคือแบบหุ่นดีมาก โอ้ วินวินโลกดีมาก รอบนี้เพลงดูแบบไม่หนักจนเกินไปอ่ะโอเคเลยอ่ะ คุณหล่อ เป็นฟ้าผ่าเหรอลูก แบบ คิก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  คิกแบบ เก้าศูนย์ love มาก เหมือนแบบว่าเอฟเฟกต์คือได้มาก็เออใช้ให้คุ้มอะไรอย่างงี้เนาะ คิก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  จริงๆท่อน kick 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 back อะแอบอยากให้เสียงแบบดังกว่านี้นิดนึงอะไม่ใช่เสียงกระซิบอะ ฉันว่านะจะสนุกกว่ามันมากท่อนเมื่อกี้ โอ้ยหล่อมากดีมาก โอ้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  มุนหัวแล้วเนี่ย วินวินทรงนี้เราคิดถึงตอนแบบ อัลบั้มแรกๆของหนึ่งสองเจ็ดเลยอะ หน้าเด็กมาก คิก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 แบบ อ้าว เออ โอ้โอ้ ต้องมีเบรกแดน WayV ต้องมีเบรกแดน โอ้ยน้องเต้นดีมากเต้นดีมากโอ้ยดีทุกคนแล้วก็จบแล้วกับเพลง WayV เพลง Kick Back จะบอกว่าท่อนฮุกที่เป็น Kick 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 Back เนี้ยฉันรู้สึกว่าฉันชอบท่อนนี้นะแต่มีความรู้สึกว่าถ้าเราใส่ความดังของท่อนนี้อีกนิดนึงซึ่งว่าเพลงนี้จะมีความสนุกมากยิ่งขึ้นเพราะท่อนก่อนจะเป็นฮุกเนี้ยคือ intro sound หรือ intro ต่างๆอ่ะมันมาแบบรุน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 แต่พอท่อนฮุกอ่ะมันดันแอบ drop ลงนิดนึงแต่ก็ยังมีความสนุกสนานอยู่
การ comeback ครั้งนี้ของ WayV รู้สึกว่ากลิ่น อาย MV อ่ะเหมือนเล่นความรู้สึก feeling เหมือนตอน เอ็น ซี ที สองพันยี่สิบอะเธอ ไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์ต่างๆ หรือว่ามุมกล้องมุมภาพอะไรเงี้ย มันทำให้เรานึกถึงจักรวาล เอ็น ซี ที เราคิดว่าแบบเนี้ย เอส เอ็ม ทำได้ดีนะ เพราะเรารู้สึกว่าทุกอย่างอะไม่ว่าจะเป็น เอ็น ซี ที ยู เอ็น ซี ที หนึ่งสองเจ็ด เอ็น ซี ที Dream หรือ WayV อย่างเงี้ย ทุกอย่างคือจักรวาลเดียวกับ เอ็น ซี ที ถือว่าเป็นการจับทางที่ถูกถือว่าทำได้ดีมาก
แต่ MV แอบตัดฉากและมีความน่ามึนหัวมากยิ่งเฉพาะฉากหลังๆที่มีความแบบสับอย่างเงี้ยเธอฉันแทบมึนหัวเธอแต่หนุ่มๆ WayV ทำให้ฉันหายมึนหัวได้เพราะทุกคนคือหล่อมากหล่อคือครั้งนี้คือหล่อมากหล่อแทบอยากก้มกราบ
อยากจะพุ่งทะลุไปหน้าจอแล้วไปก้มกราบน้องๆทุกคนคือหล่อมากครั้งนี้คือโตเป็นหนุ่มแล้วหล่อมาก
เพราะฉะนั้นฝากเพลงใหม่หนุ่มๆ WayV ด้วยกับเพลง Kick Back เรามา Kick Back ส่งให้น้องขึ้นไปสูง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 กันเถอะ
และฉันมั่นใจว่าเดือนหน้าเมษายนนี้ เอ็น ซี ที Dream Comeback แน่นอนเธอ มารอรุ้นดีกว่าว่าเป็นจริงไหม
ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ตามช่องเราและคลิปหน้าจะ reaction วงไหนอย่าลืมติดตามเธอสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะดีค่ะบ๊ายบายค่ะฝาก WayV ด้วยนะ